ก็วันนี้นะครับผมจะมาเป็น ช่างฟิล์มในตำนานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าผมอาจจะรีดฟิล์มได้เนียนแค่ไหนดีกว่า ดูว่าฝีมือการทำนี่เนียนแค่ไหน
แล้วเอาตรงกลางเลยครับ
ตรง
ลากลงมาเลย
อย่างนี้ฮะ
แบบไหน
ก็วันนี้นะครับผมจะมาเป็น ช่างฟิล์มในตำนานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าผมอาจจะรีดฟิล์มได้เนียนแค่ไหนดีกว่านะครับแล้วก็ฟิล์มอันนี้มันเป็นฟิล์มที่ต้องบอกก่อนว่า ดีมากๆถามว่าทำไมผมต้องใช้ฟิล์มอันนี้นะฮะผมมีของมีค่าเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปลาของเก่านะถ้วยชามเบญจรงค์ถมทองนะครับรวมถึงลายครามนะครับทุกอย่างเป็นของมีค่าทั้งหมดแล้วก็ตรงนี้มันเป็นโซนที่โดนแดดทั้งวัน ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยกูต้องติดฟิล์มละนะครับก็เลยเอาฟิล์มนี่ยี่ห้อนี้เลย นี่ เอ คู นะครับ เอ คู นะครับก็เป็นฟิล์มอันหนึ่งที่ผมเชื่อมั่นนะฮะผมเชื่อเลยนะครับ นะครับไม่ผมแต่งตัวมาแบบนี้เลยฮะและตั้งใจเลยนะครับจะมารีดติดฟิล์มนะในห้องกระจกของผมนี่แหละฮะ ครับต้องการกันแสงไม่ให้ของเหล่านี้เสียหายเดี๋ยวลองดูกันว่าผมจะ ติดได้เนียนแค่ไหนดีกว่าครับ มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่เขาเริ่มก่อน <laughs> เดี๋ยวพังหมดนะครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมจะเป็นช่างฟิล์มนะครับ รีดฟิล์มในตำนานนะครับ วันนี้แข็งเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนจะได้เรื่องไหม เอา TikTok ได้ไหม จากข้างบนเหรออย่างนี้เหรอ
ใช่ครับจับอีกด้านนึงก็ได้อีกด้าน
หมายถึงไงฮะขวางก่อนเนาะ
ขวาก่อนก็ได้ครับ ฉีดน้ำ
อ๋อฉีดน้ำตัวนะอ๋อต้องฉีดเองเอาโอเค
รีบบอกให้มันติด
เป็นไงฮะดูหน้าตาผมจริงจังไหม ดูว่าฝีมือการทำนี่เนียนแค่ไหน จริง
จับด้านด้ามเข้าไปอีกหน่อยก็ได้
จับเข้าเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเอาตรงกลางเลยครับ
ตรง
ลากลงมาเลยก็ได้
อย่างนี้ฮะ
แบบไหนก็ได้ ด้านไปข้างข้าง
อ๋อข้างๆเหรอโอเคข้างๆอ่ะข้างๆเนี่ย
นี้ก็ได้
โอ้โห
จับกลับมัน
<laughs> นั่นนะ โอเคเฮ้ยเนียนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เนียนเหมือนกันนะเนี่ยฝีมือการถ่ายเนี่ย จริงๆอะมึงต้องถ่ายมุมนี้นะมึงจะเห็นกูทำเนี่ย
นี่ตรงนี้เห็น
เหรอโอ้โห
นี่แบบฝีมือการถ่ายนะไม่ไม่ได้ฝีมือการทำเฮีย
เออโอ้โหถุย โอเคเนียนมากครับเนียนกิ๊บครับการทำการรีดฟิล์มของบอยท่าพระจันทร์นะครับ เจ๋งมากครับ <laughs> โอเค โอเค โอเคครับก็นี่เป็นฝีมือการรีดของผมนะถ้าเท่าที่สังเกตลองดูฮะ นี่ ฟิล์มอันนี้คือฟิล์มที่ผมรีดนะครับ ขอโชว์หน่อยฮะนี่อันนี้ มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสีธรรมชาติทั่วๆไปแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะติดอันนี้ต่อนะครับ ครับแต่ไม่ใช่ผมแล้วฮะพี่เขาแล้วล่ะ <laughs> นะแบบนี้ครับก็หลังจากที่ติดฟิล์มแล้วก็จะมีแสงสว่างเข้ามาอย่างนี้แต่ข้างนอกมองไม่เห็น นะครับข้างนอกมองไม่เห็นข้างในก็เอาแบบนี้ก่อนนะครับสำหรับ คือผมต้องการแสง ยู วี ไม่ให้มันทำให้สีครามของผมรวมถึงกระเพาะปลาและของเก่าผมเนี่ยเสียหายนะครับโดยเฉพาะมุมนี้นะครับเวลาแสงแดดเข้ามาทำให้มุมนี้ผมเสีย มุมนี้เป็นมุมที่ผมรักมากเลยฮะมุมนี้ แบบนี้นะครับก็จะ ผมต้องการปกป้องนะฮะแสง ยู วี ที่เข้ามาเพราะว่าสีครามอย่างเงี้ยมันเสียหายใบหนึ่งเป็นสิบล้านเนี่ยมีมีความเสียหายก็เลยต้องติดฟิล์มแบบที่มีคุณภาพนะครับขอบคุณมากครับ